สวัสดีครับ เกษตรกรรักบ้านเกิดฟาร์มครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับก็จะมาพามาบุกโกดังข้าวนะครับพี่น้อง ครับ ว่าเหลือสายพันธุ์ใดแน่ในรอบนี้ครับ เพราะว่าชุดนี้นะครับ จะบ่ เก็บเป็นเขาเก่านะครับ ก็คืออันนี้ก็คืออายุเก็บก็คือจนฮอดปีหน้าฮอดขวบนะครับ อันนี้เป็นข้าวปีนี้ของทั้งหมดนะครับ อันนี้เป็นข้าวญี่ปุ่นนะครับ มีชื่อสายพันธุ์ว่าโคชิฮิคารินะครับ อันนี้เก็บเกี่ยวรอบ เดือนตุลาที่ผ่านมาครับ เดือนตุลาครับ อันนี้เดือนกันยาครับพี่น้อง อันนี้ เดือนกันยาที่ผ่านมา อันนี้ไปเป็นข้าว หอมเกยชัยครับ เป็นข้าวเมล็ดยาวนะครับ น่าจะประมาณ2ตันครับสำหรับข้าวญี่ปุ่นนะ2ตันนะครับ อันนี้น่าจะประมาณตัน มันสาม มันสี่30กว่าเกือบ40 38จะอยู่ตันกว่าอยู่ครับ ตัน3ตัน2ตัน3ได้ครับชุดนี้ครับ อีกอันนึงครับตัวที่ ยืนหนึ่งนะครับตัวต้านทานโรคแล้วก็ปลูกแล้วก็ให้ผลผลิตสูงครับ ตัวนี้คือข้าวเจ้าหอมมิ่งขวัญครับ คาดว่าน่าจะเหลืออยู่ เบื้องจากสายตานะครับ โอ้ย น่าจะอยู่ หันเป้าเนี่ยก็สิอยู่ประมาณ50ครับเหลืออยู่ประมาณ50กระสอบได้อยู่หันเป้า แต่ว่าหันเป้าก็สิอยู่ประมาณ70กระสอบครับพี่น้องอ่ะ มื้อนี้ก็สิมา รายงานตัวนะครับสำหรับผู้ใดอยากได้นะครับพันธุ์ข้าวนะครับ เอาไปไว้ถ้า ลงนาปังรอบนี้นะครับ หนึ่ง มีข้าวญี่ปุ่นสอง หอมเคยใช้ครับสามแล้วก็หอมมิ่งขวัญครับ หอมเมโจ90ปีมีอยู่ถวายเอาแนวครับอยู่2กระสอบ รอบนี้เด้อพี่น้อง กับข้าวญี่ปุ่นนี่ อันผู้ใดอยากได้นะครับ อันนี้ทัก มานะครับทางเพจหรือ ส่วนตัวหรือโทรมาถามก็ได้ครับ กิโลกรัมหนึ่งนี่ผมซื้อมาเนี่ยบ่หน่อยเนาะกิโลถ้าขายเป็นกิโลนะครับ ถ้าขายเป็นกิโลนี่ก็เมล็ดพันธุ์นี่ กิโลละ500เด้ครับต่อกิโลกรัมนะครับแต่ว่าบัดนี้นะครับอันนี้ เกษตรกร นำกันนะครับผู้ใดอยากได้เอาไปปลูก เอาไปเฮ็ดแนวนะครับ ขายยกกระสอบเลยพี่น้องขายยกกระสอบนะครับโทรมาถามราคานะครับ กระสอบหนึ่งเนี่ย สิอยู่ประมาณ27ถึง28กิโลกรัมนะครับ นี่กระสอบแบบนี้ หั่นให้เป้าให้ก็คือเหลือ25นะครับ หั่นเป้านี่ก็คือมันสิเพราะว่า ถ้าเป่าก็คือ ผมก็สิแพ็คเป็น ถุงละ25กิโลกรัมเลยหั่น หันเป่านะครับแต่ว่าหันบ่เป่าก็สิเป็น27 28ก็แล้วแต่กระสอบเนาะ แต่ว่าโดยเฉลี่ยประมาณ27ขึ้นนะครับ27ขึ้นกระสอบแบบนี้เพราะว่าข้าวญี่ปุ่นนี่สิหนักกว่าข้าวไทยเฮานะครับ สิพามาเบิ่งเม็ดนะครับเป็นผลผลิตรอบเมื่อกี้นะครับอันนี้เป็นข้าวญี่ปุ่นนะพี่น้องครับ นี่ครับอันนี้ให้เบิ่งนะครับจะเป็นปีกแบบนี้ครับข้าวคั่วค่อนข้างจะเหนียวนะครับเป็นข้าวญี่ปุ่นนะครับ รอบหน้าปีนี่สีของเขาจะเข้มนะครับเพราะว่า หนึ่งแหละสภาพอากาศรอบเมื่อกี้นี่ ฝนตกเนาะ ฝนตกคักนะครับฝนตกชุกนะครับ เมล็ดก็เลยสีค่อนข้างที่จะมีสีคล้ำนะครับ ค่อนข้างที่จะสีคล้ำแต่ว่าข้าวสารนี่คุณภาพดีแห้งครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ เม็ดเนี่ยจะบ่ใสปานใดเนาะ เม็ดจะคล้ำๆแน่เพราะว่ารอบนี้เฮ็ดยากครับฝน แต่ว่าก็ผลผลิตก็พอได้ครับ แต่ว่านี่ก็ชุดนี้ผมก็เอามาสีเป็นข้าวสารขาย ข้าวสารคุณภาพดีมากเลยนะครับรอบนี้นะครับนี่ครับเป็นเม็ดจะสีคล้ำแน่เพราะว่า ฤดูกาลนี่ฝนตกแห้งอยู่ดีครับช่วงนี้เฮ็ดยากปีนี้ยอมรับเลยอันนี้ก็คือข้าวรอบเมื่อกี้นะครับ สามารถทำพันธุ์ได้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นข้าวญี่ปุ่นด้วยกันครับพี่น้องครับอันนี้เป็นรอบของมันก็คือรอบนาปังชุดที่แล้วอันนี้ผมจะเอาลงแปลงนะครับ ถ้าเป็นรอบของมันครับนี่พี่น้องเบื้องสี เบื้องสีเลยครับสีนี่คือทองคำป่ะพี่น้อง โอ้ยสีนี่ว่ามันทองคำเลย อันนี้ก็คือรอบของมันนะครับก็คือรอบนี้แหละรอบนาปังนะครับ นี่อันนี้เขารอบนาปังนะครับอันนี้ข้าว เป็นเก็บ เดือน ช่วงสิ้นเดือนเมษาครับสิ้นเดือนเมษานะครับข้าวอายุ120วันนะครับกับข้าวญี่ปุ่น นี่คือ เม็ดแบบนี้เลย ครับอันนี้ช่วงรอบนาปังนี่บ่ต้องห่วงเลยถ้าเป็นรอบนาปังนี่ผลผลิตดีแล้วก็เม็ดใสที่แล้วบ่มีปัญหาโรค น้ำฝนล้าน้ำค้างนะครับเพราะว่าบ่มี ปัจจัยทางสภาพอากาศนะครับแต่ว่าหันรอบ หน้าฝนเม็ดจะค่อนข้างที่จะสีเข้มแบบนี้ครับนี่สีเข้มแบบนี้เนื่องจากสภาพอากาศแต่ว่าการข้าวสารไม่ได้มีปัญหาหยังครับแต่ว่าสีเข้มเฉยๆนะครับข้าวสารนี่คุณภาพดีเหมือนเดิม นะครับอันนี้สำหรับผู้ใดสนใจที่เอาไปเฮ็ดพันธุ์นะพี่น้องครับ ยกกระสอบเลยนะครับอันนี้บ่แจ้งราคานะครับแต่ว่าบอกไว้เลย ให้ราคาพิเศษ ที่บ่มีผู้ใดที่ถือกว่านี้อีกแล้วครับ ถ้าขายแยกขายเป็นกิโลอ่ะกิโลหนึ่ง500ครับแต่ถ้ายกกระสอบนี่เหมาไปเลยนะครับผู้ใดอยากได้เด้อครับ ยกกระสอบเหมาไปเลยนี่ ราคาพิเศษถูกกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับ กับข้าวญี่ปุ่นนะครับ สายพันธุ์ที่ดีพร้อมกับสายพันธุ์ที่แพง คัดจนกว่าสิพอเด้อครับ จนกว่าจะได้สายพันธุ์ที่ เพราะว่า อันนี้ก็ได้จาก อันนี้เอ่ยนามได้เลยครับพี่เสกสรรนะครับ อยู่จังหวัดอุดรนะครับ พอดีฟาร์มนะครับ ผมก็ได้ มาจากหั้นผมก็เป็นลูกค้านะครับ ข้าวที่จริงเนี่ยข้าวชุดนี้นี่ก็คือ มีโควต้ามาแล้ว แต่ว่าผมบ่ได้เอาไปส่งนะครับ ก็คือเขามีตลาดแล้วนะครับ แต่ว่าผมนี่บ่ได้เอาไปส่งเพราะว่าหยังนะครับ มันจำนวนนี่ มันหน่อยครับ มันหน่อย รอบนี้มันหน่อยนะครับ จริงๆแล้วก็เป้าหมายผมก็คาดว่านะ ได้จัก 5 ตันนะครับ 5 ตันก็คือเอารถไป ใส่รถหกล้อไปส่งเลยครับ ก็คือ หันเอาไปมันก็ ไปส่งพุ้นมันก็บ่คุ้มค่าน้ำมัน มันบ่คุ้มค่าน้ำมันก็หมายความว่าหันเอารถกระบะไปก็ค่าน้ำมันก็ตกอยู่ประมาณ 2,000 พี่น้อง แต่ว่ามันก็ใส่ได้บ่หมดนี่แหม หันเหมารถหกล้อไปมันก็บ่เต็มรถหกล้อจั่งซี้ ครับ ก็เลยเที่ยวนี้ก็เลยเอาไว้ถ้า สีขายข้าวสาร แล้วก็เอาไว้ ทำพันธุ์ แล้วก็นะครับ แบ่งปันเกษตรกรเฮานะครับ แต่ที่จริงนี่ น่าจะบ่เหลือฮอดเกษตรกรเฮา ได้ปลูกซ้ำ ที่จริงเขาเจ้าเอาหมดแล้ว แต่ว่าผมก็ ไปแจ้งก่อน ผมก็ต้องแจ้งเพิ่นคือกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นโควตา เป็นชุดที่ผม ตกลงกับเพิ่นไว้ว่ารอบนี้ผมบ่ขอส่งเด้อครับ ผมไว้แต่ เฮ็ดข้าวสารขาย แล้วก็ไว้แต่เฮ็ดพันธุ์ของผมนะ แจกก็คือกระจายเมล็ดพันธุ์ให้เกษตรกรสำหรับ ผู้ที่สนใจอีหลีนะครับ ก็คุยกันแต่ว่ามันก็ว่า เออ โอเค บ่เป็นหยังนะครับ เข้าใจกัน แต่ว่ารอบหน้าก็ รอบนี้ผมก็ขยายแปลงครับ ขยายแปลงออกไปเป็น 15 ไร่นะครับ เพื่อจะส่งนะครับ เพราะว่าความต้องการสูงบ่ครับ ทางตลาดก็ต้องการสูงนะครับ เพราะว่าตัวนี้ มันบ่ได้เป็นตลาด ที่เฮาทั่วไปเนาะ มันเป็นตลาดเฉพาะกลุ่ม แล้วก็เฮาพยายามหาตลาด เองนะครับ ตัวนี้ก็เริ่มมีตลาดรองรับ ในจุดจุดหนึ่งนะครับ แล้วเฮาก็พยายามสิ แพร่ออกไปตามร้านต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านซูชิร้านอะไรนะครับ ซึ่งเขาเจ้าซื้อข้าว จากญี่ปุ่น นะครับ อยู่แล้ว แต่มีบางร้านจั่งซี้ แต่ว่าข้าวเขาเจ้าก็ จริงๆแล้วข้าวซูชินี่พี่น้อง ยังคำละ 10 บาทนะครับ 10 บาทที่เขาขายตามตลาดทั่วไปนี่น้อยพี่น้องครับ สิได้ข้าวญี่ปุ่นอีหลีนี่ มาเฮ็ด ให้เฮากินนี่ เฮาไปเปิดตลาดจุดนี้กะ มันก็เริ่มกระจายออกไป เริ่มแพร่หลายออกไปกะ ความต้องการก็เริ่มสูงขึ้นนะครับ ยิ่ง เทรนสุขภาพก็กำลังมานี่สีเป็นข้าวกล้องนี่พี่น้องสารกาบาสูงนี่บำรุงสมองนี่บ่ต้องห่วงเลยนี่ครับ อ่ะสำหรับพี่น้องผู้ใดสนใจครับกับข้าวญี่ปุ่นนะครับตอนนี้มีอยู่ประมาณ2 ตันครับ ก็แบ่งปันกันไปนะครับสายพันธุ์ชื่อว่าโคชิฮิคาริครับสำหรับผู้ใดอยากได้ก็ ยกกระสอบครับหันขายเป็นกิโลนี่กิโลละ500แต่ว่าผู้ใดยกกระสอบ ผมคิดให้ราคาพิเศษแต่ว่าผมบ่แจ้งว่าราคาเท่าใดโทรมาสอบถามครับ เอา คิดง่ายๆกิโลละ500เนาะสมมุติว่า คิดที่25กิโลเอา คิด25 500คูณ25พี่น้องว่ามันเป็นเงินเท่าไหร่ต่อกระสอบ เอาพี่น้องว่า แต่ผม ยกไปเลย ถือก็นั่นหลาย ถือก็นั่นหลายครับ ถือก็นั่นหลายครับใจกันนะครับ ผู้ใดอยากปลูก ผู้ใด คนที่ชอบไม่ดีใจประกาศว่าได้ขี้ครับสั่งนะครับ ผู้ใดซื้อเขาน้ำผมไปนี่หูจักสิหูจักดีเลยล่ะ แม่นว่าหนาไม่ไหมนี่ผม หันถือใจนี่ ผมแถมหอดเขา หลายแนวครับ อ่ะวันนี้ก็ฝากไว้สักนี้ครับข้าวญี่ปุ่นนะครับที่มีชื่อสายพันธุ์ว่าโคชิฮิคาริครับผม